คิดเป็นเห็นทางรวยนะครับ หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณต้องรู้จักตัวเอง มีความชัดเจนว่าชีวิตนี้ต้องการอะไร และเพียรพยายามทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งดีอยู่แล้วเสมอ ชักจูงให้ผู้อ่านค้นพบเส้นทางแห่งความมั่งคั่งด้วยตัวของท่านเอง ตามวิธีทางแตกต่างกัน โดยการประยุกต์ ถ่ายเท ปฏิบัติซ้ำ จุดจบอยู่ที่จุดเริ่มต้น บ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ Well of Will พวกเขาเหล่านั้นต่างไปตักน้ำที่บ่อน้ำทุกวันไม่เคยขาด แต่ดูเหมือนพวกเขาไม่ได้ทำอะไรกับน้ำ นอกจากดื่มกินจนเหือดแห้ง แล้วเมื่อไหร่เธอจะรู้ได้ว่าได้ไปถึงจุดหมายที่เธอต้องการแล้วล่ะ เธอเต็มใจจะทำงานหนักแค่ไหนล่ะ เพื่อที่จะเป็นคนร่ำรวย คนที่เดินอยู่บนทางตรง ย่อมไม่มีวันหลงทาง คุณไม่สามารถทำเงินได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจมัน You don't make dollar if you cannot make sense คนที่ยิ่งใหญ่ทุกคนล้วนเริ่มต้นเดินทางด้วยวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ พวกเขามีความสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาอยู่ที่ไหน และกำลังจะมุ่งไปทางไหน แล้วเขาก็มีความมุ่งมั่นอย่างมาก ที่จะไปให้ถึงจุดหมายที่เขาต้องการ วิสัยทัศน์ ความชัดเจน จุดมุ่งหมาย ความมั่งคั่งมีมากกว่าที่ตามองเห็น ความมั่งคั่งของเธอจะเกิดจากเวลา ความสามารถ ความสนใจ และทรัพยากรของผู้คนรอบตัวเธอ แลกเปลี่ยน ติดต่อ กระตุ้นให้เกิดการลงมือทำ สร้างแรงบันดาลใจ ผู้นำของผู้นำ กุญแจที่จะนำไปสู่ความมั่งคั่งคือ การเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำของผู้นำ เงินไม่ได้งอกเงยบนต้นไม้ Money doesn't grow on tree จงซื่อสัตย์ต่อตัวเอง Be true to yourself ถ้าเธอซื่อสัตย์ต่อตัวเองในอดีต เธอก็จะเป็นอย่างที่เธอเป็นอยู่ ถ้าเธอตัดสินใจที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองในอนาคต ชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปเกินกว่าจะประมาณค่าได้ ทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดคือ วิสัยทัศน์ของเธอว่าเธอจะเป็นใครในอนาคต ทำงานหนักจนไม่มีเวลาว่าง ว่างพอที่จะเรียนรู้การมองเห็นให้ชัดเจนขึ้น จงเลือกระดับที่คุณต้องการเล่น สิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่คุณได้รับเสมอ จงถามแล้วคุณจะได้รับ ความมั่งคั่งอยู่รายรอบตัวเรา แต่คนส่วนใหญ่มักง่วนอยู่กับการมองหาจนมองไม่เห็นมัน และพอเราเข้าไปใกล้มัน เราก็กลัวเปียก คิดได้จดไว้ ลงมือทำและทบทวน หากเธอพยายามเรียนรู้ในที่ที่ปลอดภัยและเนื้อตัวไม่เปียก จะกลายเป็นว่าเธอกำลังหลอกตัวเอง คิดได้จดไว้ ลงมือทำ ทบทวน การเรียนรู้คือเกม ฉันมั่งคั่งได้ด้วยการเป็นช่างประปาที่ดีขึ้นต่างหากละ งานก๊อกเงิน ท่อระบาย คุณทำงานเพื่อเงิน เวลาก็จะเท่ากับเงิน เปลี่ยนเงินเป็นก๊อกเงินใหม่ ใหม่ๆนะครับ การลงทุนเปลี่ยนเงินเป็นความมั่งคั่งออมทรัพย์ท่อระบาย เวลาเท่ากับเงินยกกำลังสอง การลงทุนเงินหมุนเวียนที่สม่ำเสมอ ผลตอบแทนสูง ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สินทรัพย์ที่ทำให้เกิดเงิน ออมเงิน เงินหมุนเวียนน้อยผลตอบแทนต่ำ คนที่คิดว่าเวลาของเขามีค่ามากกว่าเงิน จะนำไปสู่ความมั่งคั่งภายในเวลาอันรวดเร็ว มี เวลา1วันมีเพียง24หยดต่อวัน เวลาที่ลงทุน ก๊อกเงินก๊อกใหม่ ก๊อกเงิน ทางทรัพย์สินตัวคุณการเรียนรู้ของคุณเครือข่ายของคุณการลงทุนของคุณ ท่อระบาย เวลาที่ใช้จ่ายไป กิจกรรมที่มีมูลค่าต่ำ และที่ไม่เพิ่มมูลค่าให้กับชีวิตคุณ ลงทุนเวลาของคุณให้มากขึ้นและใช้มันให้น้อยลง ลงทุนเงินของคุณให้มากขึ้น ใช้มันให้น้อยลง ลงทุนเวลาของคุณ วิธีการลงทุนเวลาของคุณนั้นสำคัญกว่าการเรียนรู้วิธีการลงทุนเงิน สุขภาพเพิ่มพูน เติมพลังแห่งวิญญาณมุมมอง จุดมุ่งหมายความชัดเจนวิสัยทัศน์ IQ ทางการเงินการสื่อสาร ครอบครัวเพื่อน เพื่อนร่วมงาน ลูกค้าหุ้นส่วน กลยุทธ์ ทีม สินค้าระบบความเป็นผู้นำ เวลาที่ลงทุนไป ตัวคุณการเรียนรู้ของคุณเครือข่ายของคุณ การลงทุนของคุณ ตัวคุณถังสินทรัพย์คุณคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของตัวคุณเอง การลงทุนเวลาในตัวคุณ ลงทุนในสุขภาพร่างกาย เพิ่มพูนคุณค่าในชีวิตประสบการณ์ใหม่ๆทำให้เธอแข็งแรงขึ้นทุกวัน ลงทุนในการเรียนของเธอหมายถึง การเรียนเพื่อที่จะเป็นช่างประปาที่ดีขึ้น จงเรียนรู้กลยุทธ์ต่างๆอุปนิสัยต่างๆและแนวคิดของคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เพราะมันเป็นแนวคิด สมควรที่จะแตกต่างกัน เรียนรู้วิธีการเปลี่ยนระดับ จุดมุ่งหมายความชัดเจนเรียนรู้ว่าวิสัยทัศน์ของเธอคืออะไร นั่นคือการลงทุนเวลาที่แท้จริง ลงทุนในเครือข่ายสร้างสรรค์เครือข่ายเพื่อนๆเพื่อนร่วมงาน คนที่รู้จักคุ้นเคย ลงทุนในการลงทุนหมายถึงการลงทุนเวลาในการเลือกว่าจะลงทุนทางไหน และจะสร้างธุรกิจยังไง เลือกคนที่ดีโอกาสที่ดีสินค้าและบริการที่ดี เรียนรู้เครือข่ายลงทุนไป เรียนรู้วิธีการที่ดีและ เวลาและเงินที่ใช้กับวิสัยทัศน์ถือเป็นการลงทุนไหม Rich Heart ชีวิตมันยากจริงหรือเปล่า บ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่ที่คำพูดของเรานั่นเอง บ่อน้ำแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่ที่คำพูดของคุณ ฉันลงทุนเวลาของฉันในการทำให้นายทุนกับนายธนาคารเชื่อใจฉัน ฉันลงทุนเวลาเพื่อค้นหาและเรียนรู้จากนักพัฒนาที่ดิน และอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จ ฉันมีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ ธรรมชาติจะให้ความมั่งคั่งแก่ฉัน และฉันจะมอบความมั่งคั่งคืนสู่ธรรมชาติ ความมั่งคั่ง เริ่มต้นที่พลังแห่งภูมิปัญญาของเธอ ความมั่งคั่งไม่ใช่จุดจบ แต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความมั่งคั่งนั้นเริ่มก่อตัวขึ้น เนิ่นนาน ก่อนที่ดอกไม้จะเบ่งบาน ความมั่งคั่งคือจุดเริ่มต้น กิจกรรมที่มีค่ามากที่สุดของฉันคือ การหว่าน การดูแลและการเก็บเกี่ยว นี่คือความจริงในการเรียนรู้ ฉันหว่านเมล็ดพันธุ์ในการผูกมิตรกับ คนใหม่ทุกคนที่ฉันพบ และกับเครื่องมือใหม่ทุกชิ้นที่ฉันได้เรียนรู้การใช้งาน ฉันเฝ้าดูแลสายสัมพันธ์และการลงทุน ฉันเก็บเกี่ยวรางวัลด้วยสติในเวลาที่เหมาะสม หว่านเมล็ด ดูแล เก็บเกี่ยว ดูต้นไม้ ไม่เห็นไม้ อสังหาริมทรัพย์ นักธุรกิจ ทีม ที่ปรึกษา หุ้นส่วน การสื่อสาร วิสัยทัศน์ ความเป็นผู้นำ ความชัดเจน มุมมองที่เกี่ยวกับความมั่งคั่ง จุดมุ่งหมาย IQ ทางการเงิน ครอบครัว เพื่อน เพื่อนร่วมงาน มีความพยายามด้วยแรงบันดาลใจ ครู ผู้ให้คำปรึกษา วิสัยทัศน์มีภาพที่ชัดเจนว่าสวนของฉันมีหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเธอต้องการพบวิสัยทัศน์ของเธอ จงทำตามความปรารถนาอย่างแรงกล้าของเธอ ยิ่งทำงานแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ทำงานมากเท่าไหร่ เธอก็จะยิ่งใกล้พบมันมากขึ้นเท่านั้น ความปรารถนาอย่างแรงกล้าคือเข็มทิศนำทางของคุณ โลกกำลังรออยู่ กำลังคาดหวังอยู่ เกมแห่งการรอคอย โลกรอคอยการให้จากเรา ในขณะที่เราก็รอคอยการให้จากโลก รู้แต่ไม่ทำ มีค่าเท่ากับไม่รู้ คิดเหมือนปลา ฉันจึงลงทุนเวลาของฉันในการสร้างมูลค่า ไม่มีใครมั่งคั่งหรอก หากไม่มีมูลค่า มูลค่าเปรียบเหมือนดัง แม่น้ำ ที่พัดพามาซึ่งความมั่งคั่ง มูลค่าเปรียบดังแม่น้ำที่พัด พามาซึ่งความมั่งคั่ง ฉันกลายเป็นคนที่ <coughs> เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจ มันจะไม่มีวันสมบูรณ์ เพราะถ้ามันสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็ไม่สนุก ความสนุกอยู่ที่การลองผิดลองถูก จงเป็นคนที่มีความพยายามด้วยแรงบันดาลใจ ฉันวางแผนที่จะล้มเหลว ทุกๆความล้มเหลวคือโอกาสครั้งใหม่ที่จะทำให้ดีขึ้น วางแผนที่จะมั่งคั่ง โดยการล้มเหลว9ใน10ครั้ง แบบนี้ไม่ว่าเธอจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว เธอก็ยังจะมั่งคั่งอยู่ดี จงวางแผนที่จะล้มเหลว ถามเมื่อผมไม่รู้ เมื่อเธอไม่รู้ หรือเมื่อเธอไม่อยากจะลงทุนเวลาเพื่อจะเรียนรู้กันแน่ เธอสามารถที่จะพัฒนาความก้าวหน้าของเธออย่างรวดเร็ว โดยการลงทุนเวลาในเครือข่ายที่มีแต่คนที่เพียรพยายามด้วยแรงบันดาลใจหลายๆคน ในที่สุดเธอก็จะได้เห็นเนื้อไม้ คำว่าไม้ในที่นี้หมายรวมถึงสิ่งที่สามารถสร้างขึ้นมาจากต้นไม้ด้วย นั่นก็คือโอกาสสามารถสร้างขึ้นมาได้ในทุกขณะ ตลอดเวลา จงมองให้เห็นไม้จากต้นไม้ โอกาสมีอยู่ในทุกๆขณะ มีอยู่ตลอดเวลา เมื่อคุณเดินทางไปยังกิ่งก้านอย่างเพียงพอ คุณจะสามารถเก็บเกี่ยวผลได้ ทุกทางเลือกคือโอกาสใหม่ ทุกกิ่งก้านคือทางเลือก ทุกๆก้านจะนำไปสู่อีกก้านหนึ่ง จากน้ำก็บังเกิดไม้ ก้าวให้มากขึ้น รีบเร่งให้น้อยลง ความมั่งคั่งมีจังหวะของมัน ถ้าเธอไม่ไปตามจังหวะ เธอก็จะเกิดความหนักใจ ท้อแท้ หรือไม่ก็ทำให้ตัวเองหมดแรง การผ่อนแรงแต่ละคนนั้น ไม่สามารถจะได้ความมั่งคั่งที่พวกเขามี โดยปราศจากความเพียรพยายาม เวลาและเงินของคนอื่นเข้ามา ระดับของการสื่อสาร แต่ละคนนั้นได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่พวกเขาพบเจอด้วยวิสัยทัศน์ของพวกเขา กฎของการผ่อนแรงอยู่ที่คุณจะใช้มันอย่างไร ฉันค้นพบว่าสิ่งที่ฉันทำขณะพายไม้ไม่ได้จ้วงน้ำนั้นสำคัญกว่าขณะที่ไม้จ้วงน้ำด้วยซ้ำไป สำคัญยิ่งไปกว่านั้น เวลาไม้พายจ้วงน้ำน้อยลงเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งไปได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น อุทิศผ่อนคลาย ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนเป็นไปตามจังหวะ อุทิศ20ต่อ20ผ่อนคลาย20ต่อ20 ทำงานเท่ากับการเล่น เมื่อเธอมีวิสัยทัศน์และจุดมุ่งหมาย งานที่ดีที่สุดที่เธอสามารถทำได้ทั้งหมดจะเกิดขึ้นตอนที่เธอไม่ได้ทำงาน หรือรู้สึกว่าเธอกำลังเล่นเกมอยู่ คนที่มั่งคั่งนั้นไม่ได้ทำงานนะ เขาเพียงแต่ทำในสิ่งที่เขาปรารถนาอย่างแรงกล้า ความกลมกลืน เงินนั้นเมื่อใช้จ่ายไปแล้ว ก็สามารถหาใหม่ได้ตลอดเวลา เวลานั้นเมื่อเธอใช้ไปแล้วก็สูญเสียไปไม่สามารถคืนกลับมาได้อีก เวลาเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดของคุณ เวลามีรสชาติ เรียนรู้วิธีที่จะลิ้มรสของมันแล้วความมั่งคั่งของเธอ ก็จะเป็นสิ่งมั่งคั่งเพราะโลกเป็นอย่างนี้นี่เอง ความกลมกลืนเป็นรากฐานของความมั่งคั่ง ฤดูหนาวความเป็นระเบียบ ฤดูใบไม้ผลิการเจริญเติบโต ฤดูร้อนความหลงไหล ฤดูใบไม้ร่วงความเศร้าโศก เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่เธอทำอะไรแต่มันสำคัญตรงที่เธอลงมือทำเมื่อไหร่ เวลาย่อมมีฤดูกาลมันไม่ใช่เพียงแค่คุณทำอะไรแต่มันสำคัญตรงที่คุณลงมือทำเมื่อไหร่ เมื่อเธอพบวิสัยทัศน์และความชัดเจนเธอก็จะพบความมั่งคั่งด้วย เมื่อเธอพบความมั่งคั่ง เธอก็จะสามารถมุ่งเน้นว่าจะลงทุนเวลาของเธอยังไงเมื่อเธอลงทุนเวลา เธอก็จะสร้างมูลค่า เมื่อเธอสร้างมูลค่าความมั่งคั่งก็จะเริ่มไหลมาเทมา เมื่อความมั่งคั่งไหลมาเทมาด้วยจังหวะ และความกลมกลืนก็จะเริ่มสั่นพ้อง การสั่นพ้องเธอได้สร้างกฎแรงดึงดูดที่วิเศษมากเธอดึงดูดคนที่ดีที่สุดสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดถึงตอนนั้นแหละที่เธอเริ่มใช้ชีวิตอย่างเต็มที่จริงๆเมื่อคุณสั่นพ้องคุณก็จะได้เพิ่มพูนมากขึ้น การที่เธอเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆนั้นเป็นเพียงสิ่งที่บ่งบอกว่าเธอได้ไปถูกทาง กฎแรงดึงดูดเป็นแรงรางวัล เป็นรางวัลที่เธอได้รับสำหรับความพยายามของเธอ เคล็ดลับของความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดเคล็ดลับ ฉันเริ่มรู้ว่าโน้ตตัวไหนเป็นโน้ตตัวต่อไปนะสิ มันไม่ใช่ความรู้หรอกที่ทำให้เธอมั่งคั่งได้แต่คือการที่เธอทำอะไรกับความรู้ นั้นต่างหากละ การเปลี่ยนความรู้ไปสู่การกระทำหรือการประยุกต์ใช้ความรู้นั่นแหละสำคัญที่สุด ชีวิตที่เราใช้ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยชีวิตที่เราอยากจะมีในวันพรุ่งนี้หรอก แต่ถูกกำหนดด้วยชีวิตที่เราพึงพอใจในวันนี้ มาตรฐานของคุณขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของคุณ ถ้าเธอดำเนินธุรกิจระดับ2ดาวเธอคิดว่าจะดึงดูดคนระดับไหนล่ะ ชีวิตระดับ5ดาวนั้นง่ายกว่าชีวิตระดับ2ดาว ความมั่งคั่งทำให้ฉันมีอิสรภาพที่จะเลือก กฎ ให้ความสำคัญกับเวลาของฉันมากกว่าเงินและตรวจวัดว่าฉันลงทุนเท่าไหร่ในแต่ละสัปดาห์ มองว่าตัวฉันเองเป็นทรัพย์สิน ที่มีค่ามากที่สุด ใช้ความปรารถนาอย่างแรงกล้าของฉันเป็นเข็มทิศนำทางของฉัน ระบบ การจัดเวลา มูลค่าที่ตรงกับวิสัยทัศน์ของฉัน จัดการเครือข่าย ความปรารถนาอย่างแรงกล้า และความมีวิสัยทัศน์ร่วมกับฉัน กระตุ้นให้ฉันเกิดการลงมือกระทำ จัดการการเรียนรู้ของฉัน สามารถ เพิ่มมูลค่าที่ตรงกับวิสัยทัศน์ของฉัน ทิศทางบวกวินัยเท่ากับความแน่วแน่ ใช้อารมณ์ ใช้เวลากับคนที่ฉันรู้จักแล้ว สิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณคือสนามเด็กเล่นของคุณ คุณคือผลลัพธ์จากการเลือกของคุณ น้ำ น้ำทุกแห่งทุกหน แต่ไม่มีสักหยดที่จะดื่ม น้ำจะหาระดับของมันเสมอ เราทุกคนเป็นเจ้าของบ่อ จะประสบความสำเร็จหรือเป็นแค่ประคองตัวเอง หรือแค่มีชีวิตให้รอด ไปวันๆอยู่นั้น มันเป็นเรื่องของการเลือก โลกกำลังรออยู่ กำลังคาดหวังอยู่ มีความชัดเจนขึ้น มีจุดมุ่งหมายและ Clarity มีวิสัยทัศน์ที่ดีขึ้น Focus Vision ความมั่งคั่งเกิดจากเวลา ความสามารถ ความสนใจ และทรัพยากรของผู้คนรอบ รวมทั้งของตัวเรา เรียนรู้ที่จะมองให้เห็น เรียนรู้ที่จะ มองเห็นให้ดีขึ้น แล้วจะได้ในสิ่งที่ดีขึ้น จงซื่อสัตย์ต่อตัวเองในอนาคต ความสามารถในการสื่อสารเป็นกุญแจไขไปสู่ความสำเร็จ การเรียนรู้คือเกม ลงมือทำและเล่นกับมันอย่างเต็มที่ ทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดคือเวลา ลงทุนในเวลาให้มากขึ้น และใช้ให้น้อยลง ลงทุนในตัวเอง การเรียนรู้คือไม่ใช่ทำการเรียนรู้การเป็นช่างประปาที่ดีขึ้น ลงทุนในเครือข่าย ลงทุนการลงทุนคือการเลือกตัดสินใจ ผลึกจากกิจกรรมและแบบฝึกหัดนะครับ คือ 1. ทำธุรกิจที่ลงทุนน้อยลง 2. ทำธุรกิจที่ลงทุนเยอะ 3. ทำธุรกิจที่ไม่ใช้เงินลงทุนเลย และแบบฝึกหัดที่น่าสนใจคือ ให้มีเงิน1 ล้านก่อนสิ้นปีหน้า แต่โค้ชไม่เคยบอกวิธีการเก็บเงิน หรือวิธีการ ลงมือทำโค้ชบอกให้ทำธุรกิจด้วยเงิน 10,000 แต่ไม่เคยบอกเรื่องแผนการ โค้ชกำลังจะบอกว่าให้เราหาความรู้มือหนึ่งเอง โค้ชกำลังสอนให้รู้จักตั้งเป้าหมาย รู้จักการวางแผน รู้จักกฎกติกาและทำตามกฎกติกาที่วางไว้ ด้วยความมีระเบียบวินัย การที่เราจะเล่น ก็ควรจะออกไปเล่นให้เต็มที่ เพราะโลกกำลังรออยู่ ถ้ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำแต่ไม่เรียนรู้ความต้องการ ไม่มีแผน เราก็จะไม่ได้อะไร แต่ถ้าเรามีแต่แผนแต่ไม่กล้าลงมือทำเราก็จะไม่ได้อะไรเช่นกัน การเรียนรู้คือการเล่น การทำงานคือการเล่น จงเรียนรู้ที่จะ ลงมือทำและทำให้เต็มที่ วิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการลงมือทำ
ยังไม่ได้อีกเดี๋ยวใหม่ นะเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่แล้วก็ลอง